Assassin's Creed หนึ่งในซีรีส์ที่อยู่คู่กับเกมเมอร์มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นี้ และคาดว่าจะยังคงมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นนักฆ่าจากแดนสยามก็เป็นได้ คลิปนี้ Thisisgame เรามาอยู่กับรีวิว Assassin's Creed Mirage ต้องบอกก่อนเลยว่าผู้รีวิวเล่นเกมในซีรีส์นี้เป็นครั้งแรกครับ ดังนั้นความรู้สึกเกี่ยวกับเกมนี้จึงได้เห็นอะไรที่ว้าวมากมาย แม้จะเคยได้ยินเสียงเล่าลือมาบ้าง แต่พอเล่นจริงๆแล้ว ต้องบอกเลยว่า gameplay สนุก เล่นยาก ตื่นเต้น และการจำลองเมืองหรือแผนที่ของเกมนี้ค่อนข้างจะสมจริงพอสมควร เรามาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องของเกมกันก่อนครับ เริ่มมาจะเล่าเรื่องราวของตัวเอกที่อยู่ในแบกแดดสมัยศตวรรษที่เก้า ซึ่งตัวเอกเป็นโจร คอยปล้นคนรวยเอาไปแจกเด็กๆ และอยากจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อเข้าสมาคมนักฆ่า เลยไปปล้นบ้านของเจ้าเมือง แต่เหตุการณ์ไม่ราบรื่นอย่างที่คิด เพราะเจ้าเมืองมาเห็นเข้าพอดี จนต้องฆ่าปิดปาก พอจะหนีก็โดนไล่ล่าประกาศจับ และเมื่อหาพระเอกไม่เจอ ทหารเลยสั่งประหารคนที่เกี่ยวข้องกับพระเอกทั้งหมด จนสุดท้ายตัวเอกไม่มีทางเลือก เลยต้องหนีออกจากเมืองเพื่อเข้าร่วมกับสมาคมนักฆ่า หลังจากฝึกอยู่นานก็มีภารกิจให้กลับไปแบกแดดอีกครั้ง และเริ่มต้นการสืบหาความจริงบางอย่างในเมืองนี้ แม้ว่าเนื้อเรื่องเราจะเดาทางได้ และไม่ดราม่ามากมายเหมือนกับเกม The Last of Us ทู แต่ก็ถือเป็นส่วนเสริมที่ทำให้เราเล่นได้สนุกขึ้น ในด้านของ gameplay ใครที่เป็นมือใหม่หัดเล่น ครั้งแรกบอกเลยว่าค่อนข้างยากครับ ต้องพยายามทำความคุ้นชินกับปุ่มกดต่างๆให้ได้ ตัวละครเคลื่อนไหวสมจริง ด้วยการเคลื่อนไหวแบบ parkour ที่เราจะเห็นตัวละครกระโดด ไต่กำแพง หรือเดินบนเชือก และเนื่องจากเกมเป็นแบบ Action Stealth ทำให้คนที่คิดจะเล่นสายบู๊นั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะบาง quest จะห้ามไม่ให้ศัตรูของเรานั้น detect เจอเด็ดขาด หรือห้ามฆ่าศัตรูให้ลอบเร้นเพื่อสำรวจภารกิจเพียงอย่างเดียวก็มี ส่วนเรื่องของการอัปเกรด skill เกมจะแบ่งออกเป็น สาม สาย นั่นก็คือสายที่ หนึ่ง สาย Phantom เน้นการเคลื่อนไหว เพิ่มความสามารถในการลอบสังหาร เช่น เพิ่ม Ultimate Skill เพิ่มการฆ่าต่อเนื่อง หรือทำให้ตัวเบาลง กระโดดจากที่สูงแล้วไม่บาดเจ็บ สายที่สอง Trickster สายนี้เน้นไปทางด้านเพิ่มความสามารถด้านขวดยา เพิ่มจำนวนขวดที่ให้เราเอาไปใช้ได้มากขึ้นสายที่สาม สาย Predator ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การสืบสวน หาข่าวนกอินทรีสามารถมองเห็นกว้างขึ้น และสแกนได้ไกลขึ้น ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เราไม่จำเป็นต้องเน้นทำเนื้อเรื่องหรือเดินเกมเป็นเส้นตรงเพียงอย่างเดียว เราสามารถออกนอกเส้นทางได้ หรือบางจุดจะมีสมบัติให้เราเก็บ และแม้แต่ความสามารถล้วงกระเป๋า เอาไอเทมสำคัญเพื่อนำไปแลกของต่างๆได้มากมาย ตัวเกมค่อนข้างเปิดกว้างเพื่อให้ผู้เล่นได้ทำการสำรวจแผนที่ที่มีขนาดใหญ่ สามารถ fast travel ได้ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกล หรือขี่ม้า ขี่อูฐ พายเรือก็ทำได้ให้คุณสามารถสนุกกับโลกของ Assassin's Creed ได้อย่างเต็มอรรถรส ในด้านของกราฟิกต้องบอกเลยว่ากราฟิกต่างๆในเกมนี้สมจริงและสวยงามมากๆ เหมาะเป็นเกม Triple A เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการสะท้อนเงาในน้ำ พายุทราย บ้านเรือนในยุคสมัยนั้น ผู้พัฒนาทำออกมาได้ดีเหมือนเราเข้าไปอยู่ในยุคสมัยนั้นจริงๆ แต่ก็มีข้อเสียที่แลกมาก็คือคอมพิวเตอร์ของคุณต้องมีสเปคที่สูงมาก เพื่อปรับสุดทุกอย่างได้ หากปรับแบบกลางๆหรือต่ำไป ก็ไม่ได้อรรถรสอะไรเลย แต่หากใครเล่นบนคอนโซล เราก็แทบไม่ต้องปรับอะไรอยู่แล้ว แค่เลือกว่าจะเอา frame rate ลื่นไหล หรือเน้นภาพคมชัดก็พอ สุดท้าย Assassin's Creed Mirage ก็ถือเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดี เล่นแล้วสนุก ตื่นเต้นไปกับภารกิจที่เราได้เล่น แม้จะเป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถฝึกเล่นได้ เกมวางจำหน่ายแล้วทั้งใน พี ซี และคอนโซล สำหรับคลิปรีวิว Assassin's Creed Mirage วันนี้ Thisisgame ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Basim ibn Ishaq, you now follow in the eagle's path.